สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า 8 ผู้เล่นที่ยืนยันเรียบร้อยจากแพ็ค Club Selection เรอัลมาดริดมีใครกันบ้าง และเวลตันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ คนแรก ผู้รักษาประตู กูตัว การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 97 มาจาก Club Selection ค่าพลังรวม boost จะอยู่ที่ประมาณ 98 คนที่ 2 ดานี่เซบายอส การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 89 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 94 คนที่ 3 นาโช การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 92 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 95 คนที่ 4 ลูดิเกอร์ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 5 กามาเวนกา การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 93 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 96 คนที่ 6 มาโก อาเซนซิโอ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 94 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 7 บาลเบเด้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98 และคนสุดท้าย คาริมเบนเซม่า การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 99 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 99-100 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย